เดี๋ยวผมไปดูตรงนู้นดีกว่า โอเคเดี๋ยวเราไปเจอกันที่นู่นนะครับที่ บริการให้ขึ้นเรือคายักนะครับไปนี่เป็นโปจิที่ เป็น ดูแลที่นี่นะครับก็ปจิน้ำมาบอก
Nama Mak Mak.
Mak eh panggil mak pun tak apa deh.
Oh.
ก็เดี๋ยวปจิแกพูดไทยไม่ค่อยชัดนะครับเดี๋ยวผมจะ ขึ้นซับเป็นภาษาไทยให้นะครับก็ปจิบอยะapa cara-cara dia mau jalan sini lah.
Oh.
Boya olah mano, baik mano.
Yo mari jalan.
สวัสดีนะครับทุกคน อยู่กับผมนะครับ bearfuxkrorn นะครับก็ วันนี้นะผมพามาที่สะพานไม้บานานะครับ ก็ ผมมาในเที่ยงพอดีนะครับ ก็เลยไม่มีคนนะครับแต่ว่าไหนๆก็มาแล้วผมจะพาไปดูสถานที่นะครับว่าเป็นแบบไหนอะไรยังไงนะครับมา นี่นะครับก็สะพานเนี่ยเขาจะทำกับ ไม้ไผ่นะครับเนี่ยเป็น ไม้ไผ่แต่ว่านี่จะเป็นเสาจะเป็น อะไรเนี่ย ต้นตาลไหมผม เรียกอะไรต้นอะไรผมก็ จะไม่ได้ครับ น่าจะต้นตาลนะครับ เดี๋ยวไปดูข้างในครับ นี่เข้ามาในร่ม ก่อน นี่ ก็ประมาณนี้นะครับ ก็ นี่เรียกป่าชายเลนไหมครับ เนี่ยจะเป็นแบบโคลนนะครับ ข้างๆเนี่ยจะเป็นแบบ ดิน เป็นน้ำที่มีโคลนนะครับก็ เดี๋ยวไป นี่ ก็สถานที่นี้นะครับ เขา สร้างนานแล้วนะครับแต่ว่าผมก็ เพิ่ง ลองมาครั้งแรกนะครับผมก็ไม่เคยมานะครับ นี่ ก็ เดี๋ยวไปดูตรงนู้นเลยดีกว่านะครับนู้น <laughs> Lagi tunggai itulah. Lama taklong.
นี่ อ๋อ ก็ ไผ่ก็มีพังแล้วนิดหน่อยครับเราดู นี่เพราะว่าสร้างนานแล้วพอสมควรนะครับเนี่ยมันมีพังนิดนึงแต่ก็ยังเดินได้นะครับ ยังเดินได้ยังไปได้นี่ โอ้โห ลมเย็นสบายนะครับ อากาศร้อนผมมาเนี่ยเที่ยงครึ่งพอดีนะครับ แต่มันแบบ ไม่ร้อนนะครับเพราะว่าลมเยอะนะครับ อ๋อมีป้ายบอกเป็นต้นอะไรด้วยนะครับเนี่ย โกงกลางใบเหล็กใบเล็กนะครับ ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ นี่ ก็สะพานไม้ก็สุดแค่นี้นะครับ นี่ดูบรรยากาศรอบๆนะครับดูบรรยากาศรอบๆนี่ ตรงนู้นนะครับ ไม่รู้เห็นไหมอยู่ตรงนี้นู้นไกลๆนู้นครับที่เป็นหลังคาสีแดงๆนะครับนั่นเป็นแหลมนกที่ผมเคยพาไปดูนะครับ แหลมนกเดี๋ยวผมจะขึ้น ข้างบน ขวานะครับเป็นคลิปที่ผมเคยพาไปแล้วนะครับนู่นแหลมนกนะครับ นี่ แล้วฝั่งโน้นนะครับ ฝั่งซ้ายมือของผมนะครับนู่นเป็นที่ขึ้นเรือคายักนะครับเรือคายัก คนละ30 บาทแต่ว่าผมก็ไม่รู้นะครับว่าเขายังมีบริการอีกหรือเปล่านะครับเมื่อกี้ผมวนไปดูแล้วนะครับเขาเขียนว่า มีบริการเรือคายักนะครับคนละ30 บาทนะครับ เดี๋ยวผมไปดูตรงนู้นดีกว่า โอเคเดี๋ยวเราไปเจอกันที่นู่นนะครับที่ บริการให้ขึ้นเรือคายักนะครับไป ครับทุกคนก็ นี่ผมมาอยู่ที่ผมบอกเมื่อกี้ครับว่าเป็นที่เขา ให้เช่าเรือคายักนะครับ ก็เป็นที่สะพานไม้บานาเหมือนกันครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูสถานที่แล้วก็ไปพูดคุยกับ เจ้าหน้าที่ที่นี่นะครับว่าเขา เปิดบริการอะไรแบบไหนนะครับเดี๋ยวผมจะไปถามเขานะครับมา มีบริการห้องน้ำด้วยนะครับห้องน้ำแล้วก็มีแบบ ก็ มีร้านขายร้านค้าด้วย ร้านขายของมีน้ำดื่มน้ำอะไรให้กินนะครับ นี่ครับเดี๋ยวเราจะมาสัมภาษณ์ถามคนที่นี่นะครับว่า ประวัติเขาเป็นมายังไงครับมา ก็
Salam.
เดี๋ยว นี่เราไปดูคนเรา นี่เป็นโปจิที่ เป็น ดูแลที่นี่นะครับก็ปจิnama apa?
Amo mak mak.
Mak deh, panggil mak pun tak apa deh. ก็เดี๋ยวปจิแกพูดไทยไม่ค่อยชัดนะครับเดี๋ยวผมจะ ขึ้นซับเป็นภาษาไทยให้นะครับก็ปจิบอยะapa? Cara-cara dia mau jalan sini lah.
Oh.
Boya lah mano, baik mano.
Yo mari jalan sini.
Lo. Kita sini.
Yo mari jalan sini tu yo ada banyak kak. Banyak kak apabila orang tu pergi ke laut tu, long ke laut tu cuwi tu 30 kut sore. Cuwi tu dalam laut. Pas kalau kita nak pergi ikut dalam pahungka tu, dia kira tak mau lang.
Pasal dia setiap tahun boleh naik boleh.
Kalau pasal ada langkah tu, sebuah tu 15 orang 1400.
15 hari 1400.
Oh, kalau nak pergi dalam pahungka tu, kalau nak pergi dalam taci 1800, 15 orang.
Pahau tu lah, jakak lah tu dah.
Kalau palu ni orang 700.
Ni orang 700.
Oh. Kalau long ke kat ni, cuma you tengah laut tu, sore 30 kok. Tu.
Pak. Ha, oh ya,
Lepas tu mari kalau orang mari nak buat makan, nak buat cakap gapo sini, atau nak tani nak bakar, nak long ke akar, atau nak makan nasi sini lalu, boleh raya. Atau nak makan lauk, atau macak, atau saya ambil lauk kau peda tu. Untuk kita cari lauk, buat naik mari buat makan. Lepas tu dia kira suku lah.
Ah, kalau suku.
Tu. Tu. Tu.
Ah, lepas tu berkayak tu baik no hok tu
Dia kayak ni, dia untuk diri kita, 50 kos je. Sore 50 kos.
50 je.
Atau ya dua orang boleh naik kita perahu tu. Dua orang
Ah.
50 kos je.
50 je.
Oh.
Oh, nak mari duk manggil boleh kok, kangkung boleh kok dah.
Boleh juga.
Lepas tu kalau nak cerita wajib ada berosak ke ada apa baik no.
Ada pun tak ada.
Ha, buat
Tapi tak wajib ada.
lepas tu
Ada hak warna anak tu dia yang pergi baca di perahu ini. Di gari dah.
kalau nak cerita mari long ya.
Ada pun ya ada. Ada pun ya.
Wajib ya, boleh tak?
Tu nak duduk ni. Pak long dia tu di pada anak bertangga di pai tu.
Ha, tak apa. Ah, okey. เดี๋ยวเบอร์โทรนี่เดี๋ยวผมพาไปดูครับ
Oh.
Lepas tu masih macam dah?
Tak apa.
Ya, เดี๋ยวผมจะพาไปดูทางนู้นนะครับ โอเค
Masih.
โอเคไปเราไป
Duduk apa?
ดู
Pergi naik buku amat atas wasa tu apa?
เบอร์แล้วก็ ไปดู เดี๋ยวผมจะพาไป ดูสถานที่นะครับ
Tawasa tu.
สถานที่ว่าเป็นแบบไหนอะไรแบบไหนยังไงนะครับไป
Pergi. Buku amat satu boleh. Buku amat satu. Ambil
Masih macam dah?
apa? Ambil banyak kat dah tu.
Tu ada pelanggan di kanan ada naik. Pai tu. Tu. Tu.
นี่นะ เป็นเบอร์ติดต่อ
Dia nak pai tu.
ถ้าใครจะมาลองเรือที่นี่นะครับนี่ สามารถจะโทรติดต่อกันได้เลยครับ 0657259613 นะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูบรรยากาศ ฮะ ไม่ได้อ๋อวันแย่งขึ้น มาเดี๋ยวผมบรรยากาศข้างบนนะครับ มากาสู้แจ๊ดอ่ะกาสู้ เอาว่า นี่จะเป็นข้างบนนะครับ มี โต๊ะมีเก้าอี้ให้นั่งนะครับ เห็นป้ายห้ามขึ้นผมก็เลยไม่กล้าขึ้นเดี๋ยวปกติเพราะว่า ให้ขึ้นมาได้นะครับมา อ๋อ แต่ว่าเขายังไม่เปิดครับน่าจะยังไม่เปิดเพราะว่ายังไม่มีของอะไรเลยนะครับแต่ว่า ต่อไปน่าจะเปิดนะครับ นี่เดี๋ยว ตรงนี้เดี๋ยวผมจะพาไป ดูนะครับพาไปดูเรือที่เขาใช้ออกไปนะครับโอเคนะครับเดี๋ยวผมจะลงไปข้างล่างนะครับแล้วก็ จะพาไปตรงโน้นครับนู่นๆเดี๋ยวดูก่อนให้ดูก่อนดูจากตรงนี้ก่อนนะครับโน่นครับ สุดโน่เห็นไหมโอ้เห็นไหมอ่ะ โน่ เดี๋ยวก็ไปดูเรือดู คือผมจะไปดูตรงนู้นแหละเอาง่ายๆไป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  ไป นี่ห้ามนำอาหารเครื่องดื่ม ขึ้นบนสะพาน เวลามาเที่ยวนะครับห้ามนำอาหารเครื่องดื่มนะครับ นี่น่าจะเป็นเรือคายักมาใกล้ๆเลยมาให้ดูเนี่ยน่าจะเป็น น่าจะเรือคายักลำนี้ผมก็ไม่แน่ใจนะครับน่าจะประมาณนี้รู้สึกว่านะถ้าจะไม่ผิด <laughs> โอเคเดี๋ยวไปสุดนู้นเลย นี่ครับ นี่ก็น่าจะเป็นเรือที่เขาพานักท่องเที่ยวไปนะผมก็ไม่แน่ใจตรงนู้นก็ยังมีอีก2ลำนะครับนู่นเอ้ย2-3ลำนู่นนู่น นู่นน่าจะมีอีก2-3ลำนะครับ ไม่รู้เห็นไหมมา นี่ มาให้สุดมาให้สุด มาแล้วต้องไปให้สุด นี่ ช้าเว้ยตากล้องเดินช้าจังเลยเฮ้ยนี่ ซาลาก็ ลมแรงดีนะครับลมแรงมากนะครับก็ อากาศร้อนขนาดนี้ยังไม่รู้สึกร้อนนะครับเพราะว่าลมมันแรง ฮะ ไป <laughs> โอ้ตากล้องเราเดินช้ามากเลย <laughs> นี่เขาเอา ไม้ไผ่นี่เขาจะเอาไปทำอะไรเนี่ย ลืมถามโปจิเมื่อกี้ นี่ก็จะเป็นสุดทาง ที่เขาสร้างมาให้เดินนะครับสร้าง แต่ตรงนี้จะเป็นไม้นะครับไม่ใช่เป็นไม้แบบไม้ไม่ใช่ไม้ไผ่นะครับแต่ตรงนู้นเมื่อกี้เป็นไม้ไผ่น้ำนู่นเมื่อกี้ที่ผมยืนตรงนี้เมื่อกี้ครับ ตอนผมไปที่แรกนะครับเห็นไหมครับ ที่ผมอยู่ตรงนู้นแล้วก็ส่องมาทางนี้เห็นไหมครับนู่น ก็ ครับผมก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ไม่มีอะไรมากแล้วนะครับก็ ขอจากไปกันเพียงเท่านี้นะครับก็อย่าลืมนะครับกดช่วยกันกดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปนะครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็บ๊ายบาย บ๊ายบาย